ส่งกำลังใจตลกหนุ่มชื่อดังแอดมิด ICU กลางดึกหลังมีอาการแบบนี้ หลายคนต่างตกใจและเป็นห่วงอย่างมากเมื่อกระรอกเชิญยิ้มหรือขจรราบคำเจริญแจ้งข่าวเต๋อ เชิญยิ้มหรือปภังกรพงษ์ทีพแอดมิดเข้าโรงพยาบาลโดยด่วน โดยโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าพี่เต๋อเชิญยิ้มหนึ่งในขุนศึกตระกูลโน้ต เข้าห้อง ICU ตั้งแต่เมื่อคืนเนื่องจากเบาหวานขึ้นและมีเลือดออกในช่องท้อง ช่วยกันส่งใจให้พี่เต๋อหายไวๆและเป็นกำลังใจให้พี่วันและครอบครัวพี่เต๋อด้วยครับ อย่าถามรายละเอียดอะไรผมต่อจากนี้นะครับเพราะผมก็ไม่รู้ เพราะผมคุยกับน้องอ้อมลูกสาวพี่เต๋อมาแค่นี้ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจให้ล้นหลามทางทีมงานที่นี่ .com ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ